5 ขั้นตอนง่ายๆ ในการวางแผนเกษียณ เพื่อจะได้มีเงินพอใช้แบบสบายๆ ไม่ต้องพึ่งพาลูกหลานกันค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ รู้ว่าเราอยากจะเกษียณตอนอายุเท่าไหร่ จะ 55 60 หรือว่า 65 ปี ขั้นตอนที่ 2 คำนวณค่าใช้จ่ายต่อเดือนที่ต้องใช้นะคะ ว่าเราจะใช้จ่ายต่อเดือนในชีวิตประจำวันเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ บวกค่ารักษาสุขภาพไปด้วยนะคะ แล้วก็ตัวค่าครองชีพหรือว่าตัวเงินเฟ้อที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ ประเมินนะคะสินทรัพย์นะคะ ของเราที่มีอยู่ในปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินฝากนะคะ เงินลงทุน สหกรณ์ต่างๆ ออมทรัพย์กบข กองทุนสำรองเลี้ยงชีพต่างๆ RMF SSF ที่เรามีในวันนี้ ในอีกอนาคตข้างหน้าเมื่อเราเกษียณจะกลายเป็นเงินเท่าไหร่ค่ะ และขั้นตอนที่ 4 นะคะ เมื่อทราบแล้วว่าเราต้องใช้เท่าไหร่ แล้วเรามีเตรียมไว้เท่าไหร่ ขาดหรือเกินอย่างไร ก็ต้องมาวางแผนการลงทุนค่ะ ว่าเราจะไปลงทุนในรูปแบบไหน ต้องการผลตอบแทนเท่าไหร่ แบบไหนถึงจะเหมาะสมกับตัวเองค่ะ ขั้นตอนที่ 5 ค่ะ ทบทวนแผนอย่างสม่ำเสมอนะคะ ทั้งแผนในเรื่องของเป้าหมายนะคะ ว่าสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ รวมถึงแผนการลงทุนด้วยว่าเราทำได้ตามเป้าหมายประสบความสำเร็จทำได้มากกว่าตลาด หรือทำได้น้อยกว่าตลาดที่ควรจะเป็นค่ะ ดังนั้นนะคะ การวางแผนเกษียณไม่ใช่การวางแผนการเงินของคนแก่ค่ะ แต่เป็นการวางแผนเพื่ออนาคตที่ดีที่เราเลือกได้เอง ออกแบบได้เองค่ะ เริ่มตั้งแต่วันนี้เลย ดีกว่ารอแล้วจะไม่ทันการนะคะ